สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำพามายามกับพี่น้อง มักกับอันใส่กับเกือกมาไว้พี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนมาใส่พี่น้องเพราะว่ามาฝ่าๆหามาเบิ่งตอนยามกันเลยพี่น้องไปสิหมานบ่มื้อนี้ เนี่ย มาใส่ไว้หม่องกองเข่าพี่น้อง <coughs> กองเข่า โอ้ ใจเงียมันพี่น้อง <laughs> ยังดีๆอยู่ เอาเอาไว้นี่ละ ไว้จะรุ่นมือไหมพี่น้อง ใส่ไว้ซี่หลังพี่น้องหลังหนึ่งอยู่หัน หลังหนึ่งอยู่ซื้อนี่หลังหนึ่งอยู่ซื้อนั่นไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย ไม้ก็เป็นไม้ข่างทางลาดยางนี่พี่น้อง <laughs> มากองเข่าเพิ่นเข่าคือสิมันเข่าเด็กพี่น้องเข่าเกือบแจ้งหมดละเบิ่งทรงเพราะว่ามาช่วง สามสี่ทุ่มว่าเราเห็นหนูอยู่พี่น้อง แต่ว่าห้อยกินเข่าดีดีพี่น้อง เถอะเอ้าโอ้ นี่พี่น้อง หนึ่งแล้วตัวหนึ่ง <coughs> เอาขออนุญาตปลดซะก่อนพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เป็นหนูทองขาวตัว <coughs> หำโป่งเลยพี่น้อง ใส่ไว้มันเก้าพี่น้องใส่ไว้อีก ไว้ตะรุ่นอีกมือแรง ป้าบาน เขามาในป่ายางนี่พี่น้องบ้านนี่นะ อันนั้นเป็นทางลาดยางพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีตัวอีกบ่ ใส่น้ำกองเขาเก่า <laughs> นี่กองเขาเก่านี่มองนี่แล้วพี่น้อง มีตัวบ่ บ่มีพี่น้อง ห้อยมาเล่นอยู่พี่น้องสงสัยกลับสิบ่ลันไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันเลยพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมาน นี่กองเข่า กินเบิดทุกกล่องเลยพี่น้องแต่ว่าบ่มีโตหาโตบ่เห็นมาย่ำได้แล้วนี่กองหนึ่ง นี่กองที่ใส่กลับหารุ่นเบิ่งว่าสิมีบ่กลับหลังสุดท้ายพี่น้อง จะมีบ่ อ้าวมีอยู่พี่น้องมีอยู่ เห็นบ่ เอาเอาซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวสิติดเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตปลดหนูก่อนพี่น้อง ปลดหนูแล้วก็ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง นี่ นี่เดี๋ยวสองแต้มอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องพามายามกับกับซีหลังในผลงานสองตัวหนูทองขาวหำโป่งเบิดนะ เอาก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนภูคำในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเทื่อหมานอีกเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ